ครับผมสวัสดีครับสวัสดีช่องลักษณ์ Electronic ครับเครื่องเสียงมือสองจังหวัดบุรีรัมย์นะครับอยู่อำเภอสตึกนะครับผม วันนี้นะครับผมก็จะพามาชมอุปกรณ์ power นะครับแล้วก็สเต็ปดึงไฟเนาะครับ วันนี้ห้ามพลาดด้วยพี่น้องนะครับผมราคาถูกมาแน่นอนนะครับวันนี้ นะครับใครเร็วใครได้ด้วยพี่น้องเด้อนะครับ ตัวนี้นะครับผมจะเป็น FA นะครับรุ่น D3X นะครับตัวนี้อู้แรงครับผม นะครับตัวนี้แรงๆเลยนะครับ นะครับก็โดยรวมก็ประมาณนี้นะครับ ครับโดยรวมนะครับ การต่อสายสัญญาณนะครับต้องแจ้งรุ่นนี้ก่อนนะครับบางท่านก็งงแต่ก่อนผมก็งงเหมือนอาจารย์นะครับ มันจะให้เราเสียบแค่ช่อง A แล้วก็ C นะครับ ถ้าเราจะเอาฝั่ง A เบสก็คือ มันจะลิงก์กับ A กับ B อยู่ด้วยกันเลยนะครับก็คือต่อเบสได้เลยนะครับฝั่งนี้เป็นกลางก็ต่อลิงก์จาก C ไปหา D ได้เลยนะครับ power นะครับตัวนี้นะครับ ก็เปิดสวิตช์นะครับ ตัวนี้ดีเลย์จะช้านะครับ เปิดให้ดูก่อนนะครับ ก็อาจจะช้านะครับ power แต่ละตัวมันไม่เหมือนกันนะครับต้องแจ้งอาจารย์ก่อนนะครับ มันไม่เหมือนกันนะครับ นะครับ นี่ครับมันก็ รอให้มันตัดก่อนนะครับ ประมาณสัก15วินะครับประมาณนี้ นะครับตัวนี้เป็น FA นะครับผมถ้ามีปัญหาก็คือ ส่งเข้าบริษัทนะครับ รับประกันนะครับ ตลอดชีพนะครับนะมันมาแล้วนะครับ เดี๋ยวพามาฟังเสียงกันนะครับ นี่นะครับผมต่อเสียงกลางนะครับ เนี่ย นะครับก็ ฝั่ง B นะครับ มันอยู่ด้านล่าง นี่นะครับ เราก็มาหมุนมันก็ดังเลย เห็นไหมครับ บางคนอาจจะงงนะครับ ตอนนี้ เราก็มาใช้ฝั่งนี้กันเลยนะครับพอฝั่งนี้เราใช้เสร็จแล้ว เราก็มาต่อฝั่ง D กับ C นะครับ นี่ครับ ตัวนี้แรงจริงๆนะครับ
DJ Anton Remix.
แรงครับผม ตัวนี้แรงๆนะครับ ก็ราคาเจ้าตัวนี้4 channel ตัวนี้ก็ราคาอยู่ที่นะครับ 13,500 บาทนะครับผมท่านไหนที่อยากได้ FA นะครับเอาไปใช้งานด้วยพี่น้องนะครับ แนะนำตัวนี้เลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เวลาปิดก็จะมีเสียงออกก๊อกๆกับลำโพงนิดนึงนะครับ ตาม delay นะครับ ตัวนี้สวยๆนะครับนี่ดูได้เลยนะครับสวยๆนะครับเดี๋ยวมาดู power ตัวต่อมานะครับ ผมว่าเป็นตัวไหนนะครับ ครับผมสวัสดีครับ สวัสดีอาจารย์นะครับ ผม ตัวนี้นะครับตัวต่อมานะครับ ผมตัวนี้ก็เป็น Kentech นะครับ มาใหม่นะครับ ตัวนี้มาใหม่สภาพโดยรวมสวยนะครับ ตัวนี้นะครับสวยๆนะครับ ด้านในนะครับ เดิมๆเลยนะครับ ตัวนี้นี่เดิมๆนะครับ ด้านข้างนี่ครับ ด้านข้างด้านหลังนะครับ นี่โอ้สวยครับพี่น้องตัวนี้ ฝาครับนี่ ฝายังสวยครับ ตัวนี้สภาพ 90 เลยนะครับ ตัวนี้ก็ขับเบสนะครับ ผมได้นะครับ channel ละ 3 ถึง 4 ดอกได้สบายๆนะครับ เป็นแม่เหล็กก้อนเดียวนะครับ ถ้า 2 ก้อนก็ channel ละ 2 ดอกนะครับ เป็น Kentech 3600 RMS ของอาจารย์ช่างนุนะครับ ตัวนี้ใครกำลังมองหาอยู่นะครับ เดี๋ยวมาเปิดสวิตช์ฟังเสียงกันนะครับครับ ตัวนี้จะเป็นหน้าเขียวนะครับ เป็นพัดลมเทอร์โบนะครับ ตัวนี้เป็นพัดลมเทอร์โบนะครับ เป็นพัดลมเทอร์โบนะครับ ตัวนี้โอเค
DJ Anton Remix.
โอเคนะครับ ตัวนี้ใช้งานได้ปกติเดิมๆนะครับ ใครหา Kentech เจ้าตัวนี้อยู่ พัดลมติดทุกตัวนะครับ เป็นพัดลมเทอร์โบ ราคานะครับผม 5,900 บาทเท่านั้นนะครับผม 5,900 บาทนะครับ ใครหาอยู่นะครับผมจัดเลย เดี๋ยวมาดู power ตัวต่อมานะครับผมเป็นตัวไหนเนาะครับผม สวัสดีครับ สวัสดีอาจารย์นะครับ ตัวต่อมานะครับจะเป็น power นะครับ ไม่รู้ยี่ห้ออะไรนะครับผมตัวนี้นะครับ ก็สภาพนะครับก็ประมาณนี้นะครับผมมีรอยหนูกัดมานะครับ เนี่ยครับ แล้วก็มีการ วายสายมานะครับ ก็ขายตามสภาพนะพี่น้องนะครับตัวนี้ก็ขับ18 channel ละ2ดอกได้สบายๆนะครับ นี่ครับ ใครกำลังมองหาอยู่นะครับข้าวปลา4ลูกนะครับผม อันนี้ฝาบนนะครับ เป็นแบบนี้นะครับก็ ตัวนี้นะครับก็ดัน18ได้นะครับ channel ละ2นะครับผมพัดลม หมุนทั้ง4ตัวนะครับ ตัวนี้ นะครับผมก็ สายช่างเนาะนะครับแต่ดังปกตินะครับ ก็ต้องแจ้งอาจารย์ก่อนนะครับก็ อาจจะมีเสียงตุ๊บนิดๆนะครับผม ก็ไม่รู้เป็นกับอะไรนะครับก็ตามสภาพขายตามสภาพเลยเนาะนะครับ เดี๋ยวมาฟังกันนะครับผมว่าเสียงเป็นยังไงนะครับผมเดี๋ยวมาฟังกันเลยนะครับ โอเคนะครับใครหาอยู่นะครับ ตัวนี้นะครับผมก็ใช้งานได้ปกตินะครับผมก็มีรอยหนูกัดนะครับก็ราคานะครับ 4,900 บาทนะครับผม 4,900 นะครับ ใครหา power ราคาถูกๆนะครับผม 4,900 บาทนะครับโอเคครับเดี๋ยวมาเจอ power ต่อมาครับว่าเป็นตัวไหนนะครับผม ครับสวัสดีครับนะครับตัวต่อมานะครับผมจะเป็น power นะครับผมเจ้า NPE นะครับผมรุ่น 4,000 นะครับผมเห็นอาจารย์ถามหาอยู่นะครับว่ามีมาหรือยังนะครับ วันนี้มีมาเรียบร้อยนะครับมีหูรองอย่างดีนะครับ ตัวนี้สภาพโดยรวมก็ถือว่าสวยนะครับ ไฟก็ติดทั้งสองฝั่งนะครับ ส่วนด้านในคาปลา2ลูกอย่างนี้เลยนะครับไม่ใช่คาปลาหม้อแปลง2ลูกเดียว แล้วก็คาปลา2ลูกนะครับพัดลม2ตัวหมุนปกตินะครับ ภายในตามนี้เลยพี่น้องครับภายในนะครับ นี่ครับตามนี้เลยเด้อภายในนะครับนี่ ใครกำลังมองหา 4,000 อยู่นะครับผมสภาพก็ถือว่าสวยเลยแหละนะครับ นี่ครับสภาพก็ถือว่าโอเคเลยนะครับ ตัวนี้เอาไปขับนะครับ18โครงปั๊มได้นะ channel ละ2ดอกนะครับ แต่ถ้าอยากดีๆก็แนะนำขับเสียงกลางก็พอนะครับ หรือจะขับ sub 15 นิ้วโครงหล่อข้างละ2ก็ได้นะครับตัวนี้ นะครับ ก็ ที่ใช้อยู่ก็จะขับเบสตัวนี้นะครับผม channel ละ2ใบนะครับ channel ละ2ดอกนะครับผมแล้วก็ ตัวนู้นขับเสียงกลางนะครับเดี๋ยวมาฟังเสียงกันนะครับว่าเสียงเป็นยังไงนะครับ ที่ผมใช้ที่เพลงเปิดนะครับเห็นอาจารย์ว่ามันเป็นชื่อเพลงอะไรนะครับ ตามนี้เลยเด้อพี่น้องเด้อนี่ครับ ตามนี้เลยนะครับ เดี๋ยวมาฟังเสียงกัน
DJ Anton Remix.
โอ้แรงครับ ครับขอแป้ง โอเคนะครับตัวนี้ก็แรงเอาเรื่องเลยนะครับตัวนี้ใครกำลังหานะครับ power 4,000 นะครับผมขายราคาอยู่ที่ 3,900 บาทนะครับผมโอ้ราคานี้รีบเด้อนะครับเพราะว่าราคาจะขยับวันที่ 20 ตุลานะครับราคาจะขยับขึ้นนะครับแต่ราคานี้ราคาเข้าพรรษาอยู่นะครับผมจัดไปเลยนะครับในราคาอยู่ที่ 3,900 บาทนะครับใครเร็วใครได้นะครับก็มาดูตัวต่อมานะครับว่าเป็นตัวไหนนะครับผม ครับผมตัวนี้นะครับผมนะครับสวัสดีอาจารย์นะครับ ตัวนี้นะครับเป็น XL 1200นะครับตัวนี้ XL 1200นะครับสภาพทางไหนก็ประมาณนี้ด้วยพี่น้องนะครับ ฟิวหาย4ตัวนะครับสายช่างนะครับตัวนี้ ย้ำว่าสายช่างเด้อพี่น้องนะครับใครหาอยู่เนาะนะครับเอาไปทำเอาเด้อพี่น้องนะครับ สภาพก็ประมาณนี้แหละนะครับก็ยังถือว่าสวยอยู่นะครับฝาบนก็ยังถือว่าสวยนะครับตัวนี้ นะครับตัวนี้ไฟติดนะครับไฟเข้านะครับเนี่ย นี่ครับไฟเข้านะครับ ตัวนี้ไฟเข้านะครับปกตินะครับ แต่ว่า ใส่ฟิวแล้วมันช็อตนะครับไม่รู้อาการเป็นยังไงนะครับก็เอาไปซ่อมเอาพี่น้อง นะครับก็ ขายราคาถูกๆนะครับตัวนี้นะครับใครอยากได้เอาไปทำ ไปซ่อมนะครับหรือจะเอาไปทำกำไรต่อก็จัดไปครับพี่น้องนะครับ ตัวนี้ราคานะครับ 2,500 บาทนะครับ 2,500 อ่ะใครอยากได้เจ้าตัวนี้อยู่นะครับ ราคา 2,500 ด้วยพี่น้องเด้อนะครับผม ก็นี่แหละเป็นตัว XL 1200นะครับผมขายแค่ 2,500 เอาไปซ่อมเอาเองนะครับโอเคครับผม ครับตัวต่อมานะครับตัวนี้นะครับ เข้ามาใหม่นะครับตัวนี้เป็นรุ่น Modify 5800 VZ นะครับตัวรุ่นใหม่นะครับ ตัวนี้ก็ดัน 18 นะครับ channel ละ 4 ดอกสบายๆนะครับ ก็เอาไปขับลองดูนะครับพี่น้องนะครับ ตัวนี้ราคานะครับผมอยู่ที่ 12,500 บาทนะครับ 12,500 บาทนะครับ ใครมองหาเจ้า Modify อยู่เห็น FC หาอยู่แต่ผมก็จำไม่ได้เนาะ ซาวมิลานก็ยังอยู่นะ 1,900 นะครับ EQ นะครับหน้าดำ แล้วก็จะมีสเต็ปนะครับผมสเต็ปเข้ามาใหม่นะครับ เป็นสเต็ป80สยามนีออนนะครับตัวนี้สภาพก็ มีแตกตรงนี้บ้างด้วยนะครับ นี่ครับตัวนี้หน้ากากแตกนะครับ อันนี้คันโยกอันนี้ น่าจะหาย ตัวนี้80แอมป์ นะครับด้านหลัง มีล้อหมุนด้วยนะครับ อันนี้ด้านหลังนะครับ ใครกำลังมองหานะครับ เอาไปเลยในราคาอยู่ที่ ขายไปราคา 4,900 บาทก็แล้วกันนะครับ 4,900 นะครับสเต็ปตัวนี้ใครหาอยู่เนาะนะครับ ผมก็ ใช้งานได้ปกตินะครับผม 4,900 บาทนะครับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะผมก็ฝากติดตามร้านลักษณ์ Electronic ด้วยนะครับเครื่องเสียงมือสองจังหวัดบุรีรัมย์นะครับผม สนใจ power ตัวไหนเผื่ออันไหนที่มันมี ให้อาจารย์ได้เรียกชมก็ สอบถามเข้ามาได้นะครับ ส่วนดอกลำโพงนะครับก็ มีประมาณนี้นะครับ ฝั่งนู้นก็จะเป็นโซนตู้ลำโพงเรานะครับ ผมเครื่องปั่นไฟนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นหลอดไฟนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นสายลำโพงมือหนึ่งแล้วก็เป็นดอกมือหนึ่งนะครับ ก็ขอบคุณ FC ทุกๆท่านนะครับ ที่ติดตามนะผมก็ขอบคุณทุกๆคนทุกๆอาจารย์ด้วยกันแล้วกันนะผมคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ครับเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ